วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกอ
จ้า
โอ้พอดีจะพร้อมหมดแล้ว
เรื่องหวังจะไปที่เนอะ
นี่แหละก็
เก็บ
เตรียมเก็บเต็นท์เก็บอะไรไปส่งเขา
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่านัดเขาว่า
โอ้โห ลุงหว่างจัดงานใหญ่
ก็เสร็จ
เหมือนกันนะเนี่ย
แม่ดาถึงกับตะลึงเลยลุงหว่าง
โอ้โห
เดี๋ยวก็
ตะลึง
ตะลึงนึกว่าลุงหว่างแต่งงาน
เดี๋ยวถึงตอนแรงนะ
จ้าหมอลำซิ่งมาเลยบอกลุงหว่าง
ไม่ใช่หมอลำซิ่งมันเป็นคาราโอเก เขาไปร้องเพลงเลยแม่ดา
โอ้ยเดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันเนาะ
เขาไปร้องเพลงเลย
บอกเขาจะเป็นหาเครื่อง เนาะแม่พี่เนาะ
ไม่ใช่ให้แม่ดาเขาไปร้องเพลง
โอ้เดี๋ยวต้องไปเตรียมซ้อมร้องเพลงแล้วจะ
ไม่ต้องซ้อมแล้วเขาไปร้องเลย
ทำไมไม่บอกล่วงนะจะได้ หัดร้องนะ
ไม่ใช่ก็จะร้องวันนี้ถ้าฟังวันนี้ จะร้องวันนี้ฟังวันนี้นะ
มันจะทันเหรอลุงหว่าง
ทันนี่มาเรียบร้อยมาเรียบร้อย
ไม่นักร้องนี่มันจะร้องจบเพลงไหม
นี่ไงนักร้องก็อยู่ตรงนี้เอาครึ่งก็ได้
อ๋อเนาะ
ไม่จบก็ได้
เดี๋ยวจะมาร้องเดี๋ยวจะมาร้องเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนเปียกอยู่
ตอนนี้รอไฟ
อ๋อรอไฟพอดีไปอาบน้ำแต่งตัวมาให้
รอไฟ รอไฟยังไม่มา ไฟยังไม่มา
คิดว่าลุงหว่างแต่งงานอุตส่าห์ตกใจดีใจหมดโอ้โ
โอ้
โอ้
ห
ทั้งตกใจทั้งดีใจเลย
งานยังไม่แต่ง
ทั้งตกใจทั้งดีใจไม่แม่พี่เห็นลุงหว่างมาบ้านหลายวันน่ะนะลุงหว่างมาทำอะไรมาเห็นแต่งชุดแบบนี้แล้วมีหางเครื่องแล้วมี
อ๋อ อ๋อ เออ
โอ้รู้ว่าลุงหว่างแต่งงานใหม่โอ้
เอา อันชาวบ้านเราก็บางคนเขาก็ไม่รู้เขาก็คิดว่าลุงหว่างจะแต่งงานเหมือน
งานไม่ต้องแต่งแล้วไม่ได้
โอ้
กัน
นั่นแหละค่อย
มีคนถามมา
แม่ดาเดี๋ยวพูดใหม่
ฮะ
ไม่ต้องแต่งแล้วงานน่ะ
ทำไมเหรอ
เราอยู่เป็นโสดไปได้สนุกสบาย
เหรอ
เราอยากจะทำอะไรก็ได้
อืม
วิ
ถ้า
แม่พี บอกว่าไม่แต่งงานแต่ว่าน้ำหอมนี่ลุงบินเลยนะ
น้ำหอมนั้นมันเป็นส่วนตัว ที่เราจะต้องไปพบพวกพบเพื่อนพบ
อ๋อ
อ่า
อะไร
เดี๋ยวนี้ลุงหว่างไม่ธรรมดานะ
เออ
คำพูดคำจาก็ ทำไม่ทันแล้วแม่พี
แมนไม่ทันลุงหว่างแล้ว
ทำไม่ทันแล้วตอนนี้น่ะ
อืม
ทัน เราวันนี้เตรียมตัวว่าวันนี้เราจะให้แม่พีร้องเพลงให้ฟังโอ้
โอ้โห โอ้ยร้องไม่เป็นถนัดแต่เต้น
นะ โอ้ถนัด
เดี๋ยวเรา
ถ้าให้เป็นหางเครื่องได้
แต่เต้น โอ้
ไปเป็นหางเครื่องเขาแม่
โอเค
ใช่แต่ให้ร้องมันจะได้แค่ท่อนเดียวนะ
พี่เนาะ
โอเคโอเค
<laughs> เพราะไม่ถนัดอยู่แล้ว
ครับโอเค
แต่ถ้าเป็นแดนเซอร์หน้าห้านเนี่ยโอ้ยช่ำชอง
อยาก
เดี๋ยวจะไป
แบบไหนก็ได้ขอให้มีความสุข
ลุงหว่าง
เมื่อคืนนี่เสียดายมากเลยหมอลำซิ่ง
โอ้
ติดแอดมินอยากจะเอาไปเต้น
โอ้
แต่ก็โอ้ยติดแอดมินก็เลยอ่ะงดสักวัน
แม่พี
<laughs> ฮะ
พูดนะทำท่าจะเต้นอยู่นะ
ทำไมไม่ไปเต้นวะ
แต่ควบคุมไว้ก่อน
ไม่ต้องควบคุมแล้ว
เก็บไว้
โอ้เก็บทำไม
เก็บทรงไว้ก่อน
นานๆทีปีละครั้ง
เก็บทรงไว้ก่อนก็เลย
ต้องไปเต้นแล้วเนาะนกเนาะ โอ้ยมันน่ะ
เราไม่ต้องควบคุมอารมณ์เราแล้ว
เนาะเราก็ปล่อยสักวัน นานทีปีหนได้เราก็ไม่ได้เต้นทุกวันเนาะ
คือว่าอายวัยรุ่นเขาน่ะนะ
โอ้ไม่เป็นไรเราก็อยู่ที่มุมสว
เนาะ
มันมีเยอะแยะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
ค่อยนะ
มาเต้นหน้าฮ้านลุงหว่าง
เมื่อคืนเนี่ยนะค่อยน่ะใจเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยากจะเต้นอยู่แต่ว่าโอ้ยติดหลานก็เลยได้ไปเฝ้าหลานเล่นดึงเด้งดึงเด้งดึง
เดี๋ยวไปก็ค่อยมา
แต่เห็นเขาเต้นนะสนุกดีเนาะเนาะ
วันนี้เลิก 2 ทุ่ม
มันม่วนเลย
เลิก2 ทุ่มเหรอลุงหว่าง
โอ้ 2 ทุ่มแล้วได้ไหมนะ
เอ้า คิดว่าสอดแจ้ง
ไม่ได้สอดแจ้ง
บอก
ก็เสียเวลาไปอันนี้แบบนี้แหละเนี่ย
อ๋อรอไฟ
ใช่ไฟดับ
รอไฟดับ
อ๋อความจริงมันม่วนเลยได้มาป่านนี้เนาะ
ม้วนแล้ว
น่าเสียดายเนาะ
กำลังจะม้วนอยู่
โอ้ยคันมีตอนนี้ข่อยก็ม่วนตอนนี้แล้วเห็นค่าโตพอดีแล้วเปียกก็ได้
นั่นแหละ แม่ดาร้องเพลงเพราะนะ
บอกโอ้ยข่อยสิมาสมัครเด้อแต่เด้อ
สิริพรไหม
ข่อยสิมาสมัครเด้อ
โอ้สิริพรไหมมาสัน
ครับ สิริพรไหมเนี่ย
ข่อยสิฮ้องเพลงอีหยังเนาะ คนอีหยังมาเป็นตาสังแต่นอ
บุญได้บุญได้โอ้
บ่รอแต่ว่าที่เราใจ
โอ้บุญนะ แม่ดาขึ้นแล้วนะ
ป้าผัวจะบ่แล้วมาอยู่กับอาย
ป้า
บุญดาเอ้ย
ลาใจป้าจะบ่ป้าจะบ่
โอ้
เดี๋ยว
โอ้เห็น
ย
ซ้อมก่อนนะ
ไหม FC
แม่ดายังร้องเป็นกว่าค่อยเลย
มา
เดี๋ยวไปซ้อมก่อน้
โอ
โอ้
โห
ไปแล้วสาว
มาวันไหนแม่ดา
ฮะ
มาวันไหน
ๆนี่
ก็มาด่วนมาเมื่อวานนี้ไง
ให้เจ้าเปียกนะคะ
โอ้บ้า
เจ้าเปียกเจ้าตัวเล็กนะมีเพื่อน
มาเมื่อวาน
มาเมื่อวาน
ก็ เข้าไปดูในอันนั้นอยู่ก็บอกว่าขอลากลับไปสงกรานต์เสียก่อน
เห็นช่องย่าอาชิ
แล้วลุงหว่างเดี๋ยวกลับวันไหน
ยังไม่รู้เลย
ไม่ถ้าลุงหว่างกลับก็จะได้กลับเพราะลุงหว่างไง
โอ้นั่นแหละบอกไม่ถูก
อ๋อบอกไม่ถูก
บอกไม่ได้เพราะว่า
ยังไม่รู้ว่าจะกลับวันไหน เพราะว่ามันยังมีสนุกอยู่
พูดยังไงก็ยังไม่มีกำหนด
ยังไม่มีกำหนด
ยังไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ เพราะว่าเรา
แสดงว่าช่วงนี้ลาหยุดสงกรานต์
ครับลาหยุดสงกรานต์ก่อนนะครับเพราะว่าน้องต่อก็ยัง
แม่พี
ฮะ
ลุงหว่างเปลี่ยนไป
เปลี่ยน
นี่ดูจากหน้า
เปลี่ยนหรือเปล่า
นี่ลุงหว่างเปลี่ยนไปนะพี่น้องเด้อ
โอ้
โอ้ย
ครับมันก็ธรรมดาคนเรา
โอ้โห
ถ้าเราจะอยู่
นี่ไม่
ดูนะ
เดิมๆไม่ได้นะ
ฮะ
เราจะอยู่เดิมๆไม่ได้
ไม่ใช่ลุงหว่างคนเดิมแล้วนะ
ไม่ใช่ลุงหว่างคนเดิมจริงๆ
เราต้องเปลี่ยนไปหน่อย
เออ
แต่ว่าขอให้ดีเหมือนเดิม
ใช่
ครับ
อะไรลูก
คุณนะ
รู้อะไรเหรอคะ
หนูจะร้องเพลงแล้วว่าเอ็ดมินน้อย
หนูโดนอะไรคะ
หนูก็โลน
โอ้โดนทาแป้ง
หรอ
เอาโดนทาแป้งเหมือนกัน
อ่ะหอมหน่อยหอมหน่อย
เขาบอกว่าโดนทาแป้งเหมือนกัน
นะครับ FC
<laughs> โอ
ตอนนี้ก็
้
รอก่อน
ไม่แต่งตัว ไม่แอดมินเขาทาให้ มินน้อยไปสิเขาจะได้ทาให้
โอ้เขาไปวันนี้นะเขาเล่นสงกรานต์2 รอบแล้ว
เหรอ อุตส่าห์มาถึงแล้วไฟยังไม่มาอีกเนาะ
ใช่ยังไม่มาแต่วันนี้ไม่รู้จะมาไหม ถ้าไม่มาก็อดเลยนะ
นี่นักร้องของเรานะ นางอะไรนะ
นาง
นางตาดี
ตานีน้อย นางตานีน้อย อ่ะนางตานีจะทำอะไรลูกตำส้มตำเหรอ
ไม่อยู่ต้นกล้วยเหรอลูกอยู่ต้นมะละกอเหรอนางตา
จะตำส้มตำเหรอลูก เฮ้ยเอาลูกสวยๆนะไม่เอาตัวนี้นะมันไม่สวย
อ่ะเดี๋ยวแม่เอื้อมให้ลูก
ต้องให้แม่ดาเอาลูกสวยๆแล้วนะแม่ดา โอ้ยไม่เอายางติดไม่เอาลูกยางกัดมือ
ยังค่ะ โอ้เดี๋ยวจะมาดูน้องตองร้องเพลง
เออ
เดี๋ยวจะมาเป็นหางเครื่อง
โอ้จะใครจะเป็นคนโชว์ฝีมือ ตามปามเหรอ
มีน้อยร้องเพลงโชว์หน่อยเร็ว ร้องเพลงโชว์หน่อยเร็ว
เออคนอยากโชว์
โชว์หน่อยโชว์
วันนี้นะคะปารามาถึงกกอก
มาหาแม่พีไปร่วมผูกแขนให้คุณยายพรุ่งนี้เช้าค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ก็ประมาณกี่โมงครับ6 โมงหรือ7 โมง
ประมาณ 7ค่ะ
โอเค โอเคนะคะแม่ดาก็มาบอกนะแต่ไม่ใช่บอกบุญอันนี้คือเขาเรียกบอกอะไรอะ เรียกไม่ถูก
เขาเรียกว่า ตามประเพณีไปหา เนาะ
เออ <laughs> แมนนะคะอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปค่ะนะคะ
ไปหาเนาะ ค่ะ เขาเรียกว่าไป
นะคะก็มาบอกนะคะบอกพี่บอกน้องนะคะนำไปผูกแขนยายนะ ก็ผูกแขนปีใหม่เนาะผูกแขนปีใหม่นะคะให้ คุณยายคุณแม่ของ ปาดานะคะ ตอนนี้สาวปานก็มาแล้วนะทุกคนแต่มาตอนที่ไฟหลับ
ก็ว่าจะมานี่แหละบรรเลงก็เลย ปานนี่นี่
อ๋ออุตส่าห์แต่งตัวมีหน้า
ปาน
หมดอารมณ์เลย
เราค่อยมาสาวปานวันนี้ทำไมสวยจัง
โอ้ยเมื่อคืนสวยกว่านี้อีก
เมื่อคืนเราออกไปเต้นกับเขาไหมเมื่อคืนนี่น่ะ
ออกไป
อู้ควายเลยเสียดายมากเลย
มีหมูหันด้วยนะน้องมีหมูหันด้วย
ทำไม
ก็ติดหลานไงก็เลยโอ้โห ก็บอกว่าเฮ้ยเพราะเจ้าไม่ต้องไปเต้นหรอกเจ้าน่ะเจ้าไม่เต้นจะเอาหลานบ่ได้ดอกคุณวะ
จ้า
แล้วทำยังไงไฟดับนี้เขาจะชดเชยให้เราไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ เขาไม่ชดเชยให้เราเหรอ
แต่ที่จริงก็น่าจะเฉยๆเนาะน่าจะเลทเวลาไปให้เราเนาะเพราะว่ามัน
เพราะว่ามันเวลามันไปเนาะ
ฉุกเฉินไง
ไฟยังไม่มา
มีน้ำไม่ใส่ชุดนี่เหรอ แงมอยู่เด้อนี่เด้อนี่
ดู นะคะโอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน